นำเสนอสกรตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลยาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี การประเมินเพื่อคัดเลือก สกรต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส ประกอบด้วยข้อมูล 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ส่วนที่ 2 ข้อมูลประเมิน 5 ด้าน 1 ด้านการเรียนการสอน 2 ด้านสภาพแวดล้อม 3 ด้านการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ 4 ด้านภาคีเครือข่าย และ 5 ด้านนวัตกรรม ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปสกรตำบลยาง สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอน้ำยืน ตั้งอยู่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเดิม หมู่ 2 บ้านโนนขาวสะอาด ตำบลยาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ห่างจากอำเภอน้ำยืน ประมาณ 15 กิโลเมตร ด้านบุคลากร มีครูสกรตำบล 1 คน คือนายธนิตวพล กมณี จัดส่งเสริมการศึกษาในพื้นที่ 13 หมู่บ้าน ภายใต้วิสัยทัศน์สกรตำบลยางมุ่งจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้คนไทยได้รับการศึกษาตลอดชีวิตและการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพได้ทุกที่ทุกเวลา อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดสังคมฐานความรู้และการมีอาชีพอย่างยั่งยืน ส่วนที่ 2 ข้อมูลการประเมินเพื่อคัดเลือก สกรต้นแบบ 5D Premium Plus ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอน ด้านวิชาการมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของสกรตำบล ในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยความเป็นหนึ่ง บริหารเป็นเลิศ และประสานงานเป็นทีม มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ ปฏิทินพบกลุ่ม และส่งเสริมให้ผู้เรียน ทุกระดับให้พัฒนาศักยภาพทุกรอบด้าน ด้านคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน รักและศรัทธาในวิชาชีพ เสียสละคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวม และถ่ายทอดความรู้กระบวนการเรียนการสอนที่หลากหลายโดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมของสกรตำบลตั้งอยู่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเดิม หมู่ 2 บ้านโนนขาวสะอาด ตำบลยาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียนตามหลัก 5 ส ดูแลปรับปรุงอาคารสถานที่อยู่ตลอดเวลา และคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้รับบริการ ด้านที่ 3 กิจกรรมเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ครูให้ความสำคัญจัดการเรียนรู้นำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและแลกเปลี่ยนความรู้กับตำบลอื่น ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.ตำบลยาง มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ มีการประสานงานร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่เพื่อจัดกิจกรรม ทั้ง 3 รูปแบบ และมี Facebook Fanpage ในการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของตำบล ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถไปใช้ได้จริง จากการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะจากการเรียนรู้นำขวดพลาสติกกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวด โครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร.น้ำยืน ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติประเมินคัดเลือกสกร.ตำบล 5D พรีเมียมพลัส ในวันนี้ สกร.ตำบลยาง ขอน้อมรับคำแนะนำและข้อชี้แนะเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสกร.ตำบลต่อไป